สวัสดีครับผมพี่เจมอลชนลนะฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของของก๊อกกันบ้างนะฮะหรือของอันเนนนั่นเองนะฮะเป็นของที่หลายคนนะชอบเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ามันถูกนะฮะวันนี้นะฮะเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับของก๊อกในประเทศจีนนะฮะซึ่งเป็นของที่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเขาจะก๊อกกันได้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราลงไปรับชมพร้มพอมๆกันเลยแล้วกันนะจ๊ะ อันดับที่10นะฮะปูขนปลอมสก,กิลการปลอมที่9หน้าไปถึงไหนตัวไหนนะฮะโดยการที่นําปูนะ,ะที่เลี้ยงในเขตหยางเฉินนะฮะมฑลสารซีนะฮะเป็นปูที่มีรสชาติดีและราคาสูงที่สุดนะฮะจึงไม่น่าแปลกใจครับที่มันจะกลายเป็นของที่ถูกก๊อปไปได้นะฮะการขายปูของแท้นะฮะจะได้แค่ สามหมื่นตันเท่านั้นแต่จากการสำรวจนะฮะกับพบว่าใน,น1ปีนะฮะจะมีการขายปูแท้เนี่ยแค่3 0,000นตันเท่านั้นแต่จากการสำรวจดีๆนะฮะมันพบว่ามันมีถึง10,000 0ตันกันเลยทีเดียวนะฮะมันเลยเป็นข้อสงสัยอะไรครับว่าเอ๊ะแล้วอีกเ0 0 0 0ืนตันที่เหลือเนี่ยมันมาจากไหนนั่นก็แปลว่ามันเป็นของก๊อปนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมครับ เวลาไปประเทศจีนเนี่ยเวลาจะรับประทานอะไรเนี่ยอย่างเช่นปูน,นะฮะเลือกก่อนนะฮะแต่ถ้าขี้เกียจก็กินเข้าไปนะครับง่ายดีอะไรแบบนี้นะฮะอันดับที่9นะฮะวายปอม เครื่องดื่มชั้นเลิศนะฮะคงหนีไม่พ้นเหมือนกันกับการถูกก๊อบนะฮะโดยกระบวนการทาวายปอมของพี่จิตนั้นก็ไม่ยุ่งยากนะฮะแค่ผลิตวัตถุถูกเอาไว้เพื่อออก,กวางขายนะฮะแล้วก็เอาชื่ออีห้อป้ายราคาของแบรนด์ต่างๆที่มันราคาแพงๆนะฮะมาแปะเอาไว้นะฮะเรียนแบบปรปับปรุงนิดปรุงแต่งหน่อย หรือยิ่งไปกว่านั้นนะฮะผู้ผลิตก็ได้ไปเก็บขวดนะฮะที่มีการใช้งานแล้วของไวน์ราคาแพงนะฮะเสร็จแล้วก็นํามากรอกใหม่เพื่อออกวางขายนะฮะแต่ทางที่จีนแกก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่ประการใดนะฮะก็ให้ทางผู้จัดการนะฮะหรือว่าทางโรงแรมเนี่ยให้ทาการเปลี่ยนขวดไวน์บ่อยๆนะฮะเพื่อปรับปรุงการก๊อปอะไรแบบนี้นั่นเองนะฮะฟังแล้วเหนื่อยใจเหมือนกันนะฮะอันดับที่8นะฮะเมอร์ครีนเบอร์โ a ล หมูครีมเบโธลอนนะครับเป็นที่รู้จักกันในหมูนักเพาะกายเพาะกล้ามอะไรแบบนี้นะฮะส่วนใหญ่นะฮะในวงปศุสัตว์เองก็มีการนําสารชนิดนี้นะครับไปผสมอาหารให้สัตว์พวกนี้มันกินเข้าไปนะฮะโดยเฉพาะในวงการเลี้ยงหมูนะฮะจะทําให้หมูนั้นไม่อ้วนนะฮะแล้วก็ไม่มีไขมันมากจนเกินไปจะทําให้หมูนั้นมีสุขภาพที่ดีนะฮะเนื้อแน่นราคาดีกว่าหมูทั่วไปนะฮะแต่ถ้าหากผู้บริโภคนะหรือว่าเรากินเข้าไปมากๆเนี่ยจะก่อให้เกิดปัญหาการทรมานของโรคหัวใจนะฮะเงื่อออกยึ่ง เป็นสีสกหรือว่าอาหารเป็นพิษอะไรแบบนี้ซึ่งสารชนิดนี้นะถูกสั่งแบนในปี2002นะฮะอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะในฟราร์มหมูบางที่ก็ยังมีการแอบใช้สารชนิดนี้อยู่นะฮะเพื่อให้หมูนั้นมีคุณภาพดีหวังกำไรแต่ไม่ได้หวังถึงชีวิตผู้บริโภคเลยนะฮะอันดับที่7นะฮะเส้นกว๋วยเตี๋ยวนะฮะก๋วยเตี๋ยวนะฮะถือว่าเป็นอาหารประจำชาติของประเทศจีนนะฮะแต่ก็คงหนีไม่พ้นการถูกปลอมแปลงนะฮะ แทนที่จะใช้ข้าวนะคมาโม่กับเครื่องต่างๆเพื่อทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวชนิดดีๆนะฮะก็เลือกใช้ข้าวเก่าบ้างข้าวที่ขึ้นราบ้างนะฮะมาแปลรูปเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะฮะนำซ้ำนะฮะยังผสมสารก่อบอะไรเพื่อฟอกให้เส้นก๋วยเตี๋ยวนั้นมีคุณภาพดีลงไปด้วยนะฮะซึ่งเด่นไปกว่านั้นนะฮะโรงงานกว่า50แห่งในเมืองตรงกวนนะฮะถูกจับได้ว่าเป็นแหล่งผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวราคาถูกคุณภาพต่ำนะฮะ และพบว่ามีการใช้สารฟอกขาวนะครเพื่อทําให้เส้นก๋วยเตี๋ยวดูดีดูใหม่น่ารับประทานตลอดเวลานะฮะต้องบอกก่อนนะครับว่าเส้นก๋วยเตี๋ยพวกนี้นะที่นํามาทําแบบนี้จะทําให้คุณภาพของข้าวเนี่ยนะฮะต่ำลงไปดังนั้นแล้วนะคุณค่าทางอาหารแทบจะไม่มีเลยนะฮะอิ่มแต่ไม่มีอะไรเข้าไปในสมองเลยนะฮะอันดับที่ 6. น้ําปลอม น้ำเกลที่ประเทศจีนก็มีขายนะฮะแม้จะอยู่ในบรรจุภัณฑ์อย่างดีดูสะอาดเรียบร้อยนะฮะบางที่ก็มียี่ห้อหน่าเชื่อถือนะฮะแถมบางยี่ห้อนะฮะก็กลับบอกว่าเป็นน้ำแร่อะไรแบบนี้นะฮะแต่ถ้าหากดื่มเข้าไปแล้วนะฮะก็มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคไม่รู้กี่อย่างนะฮะเพราะน้ำที่เราเห็นนะั้นมันก็แค่น้ำก๊อกธรรมดาธรรมดานะฮะแถมไม่ได้ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อสักอย่าง ดังนั้นนะฮะในน้ำพวกนี้จึงมีสารเจือปนหลายชนิดอยู่ในขวดขวดเดียวนะฮะนอกจากนี้นะฮะยังไม่รวมเชื้อราที่อยู่ในน้ำอีกด้วยนะฮะต้องบอกก่อนนะครับว่าน้ํา,นานขวดพวกนี้เริ่มระบาดในปี2 0 0 2เป็นต้นมานะฮะหากคุณไปเที่ยวประเทศจีนแล้วก็บรระวังให้ดีนะแจ๊อันดับที่5นะฮะน้ำพึ่งปลอมต้องบอกก่อนนะครับว่าน้ำผึ่งเนี้ยแบ่งออกเป็น2แบบก่อนนะครับ แบบแรกคือการนําน้าพึ่งของจริงนะฮะมาผสมกับน้าพึ่งปลอมโดยการใช้น้ําเชื่อมนะฮะเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ออกมากับแบบที่2ก็คือการปรุงแต่งขึ้นมาร่นล้วนนะฮะโดยใช้น้ําเปล่าและการใช้สีเจือโปรรวมทั้งรสชาติด้วยนะฮะและท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าในปัจจุบันนี้นะฮะนอกจากประเทศจีนแล้วมีประเทศไทยด้วยนะฮะในการก๊อปน้ำพึ่งปลอมนะฮะ ซึ่งเราสามารถพบได้ตามแหล่งต่างๆที่คิดว่าไม่น่ามีน้ำพึ่งขายแต่มันก็มีน้ำพึ่งขายนะฮะซึ่งจากประสบการณ์ตัวเองนะฮะก็เคยเจอน้ำพึ่งปลอมอยู่เหมือนกันนะฮะโดยรสชาติของมันก็จะคล้ายกับน้ำพึ้งจริงๆนี่แหละฮะแต่ว่าลักษณะหน้าตาสีสันอะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะมีการแตกต่างไปอยู่บ้างนะฮะแต่พอได้เปิดขวดและรับชิมรสชาตินะฮะรู้สึกว่ามันหวานกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะอันดับที่4นะฮะเลือดเป็ดปลอม ก่อนจะเข้าเรื่องนะฮะบอกได้เลยนะครับว่าเป็นประเทศที่ก๊อปได้ทุกอย่างจริงๆกระทั่งเลือดนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าไม่น่าจะก๊อปได้เลยนะครับเพราะว่าเลือดเนี่ย ب, มันก็เป็นสิ่งที่หาได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะถ้าเราไม่สามารถทานเลือดเป็ดได้ทําไมเราไไปทานเลือดอย่างอื่นแทนละครับบางคนอาจจะคิดแบบนี้นะฮะแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าบางคนนั้นคิดว่าการดื่มเลือดเป็ด คือการทําให้ร่างกายอบอุ่นนะฮะเพราะเป็ดเป็นสัตว์ที่สามารถว่ายน้ําได้ค่อนข้างนานนะฮะดังนั้นะนะฮะการที่มันอยู่ในน้ํานานๆนะ,ะก็จ,จะทําให้มันนั้นอดทนต่อความเย็นได้เก่งมากพอสมควรนั่นเองนะฮะและในด้วยประเทศจีนนะฮะมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นนะฮะการกินเลือดเป็ด จึงเกิดความเชื่อนี้ขึ้นมานั่นเองนะฮะเลือดเป็ดปลอมนะฮะเป็นสิ่งที่นํามาประกอบอาหารนะฮะซึ่งเป็นการนําเลือดเป็ดปลอมนะครับไปต้มจนเข้มข้นและทิ้งไว้จนแข็งนะฮะสามารถตัดเป็นก้อนๆได้นะฮะส่วนเลือดเป็ดเกงนะฮะทำมาจากวัตถุดิบที่หาง่ายๆนะฮะอย่างเช่นเลือดหมูแล้วนําไปผสมกับสารฟอร์มาลินดีไฮนะฮะหรือสารฟอร์มาลินที่เอาไว้ใช้ดองศพนะฮะ ซึ่งตำรวจจีนนะฮะสามารถบุกทลายจับโรงงานทำเลือดเป็ดปลอมนี้ได้ที่มณฑลเจียงซูนะฮะโดยที่นี่นะจะใช้เป็นเลือดไก่แทนเลือดเป็ดนะฮะและนอกจากการผสมสารฟอร์มาลีนแล้วนะฮะยังผสมกับสีย้อมผ้าอีกด้วยนะฮะนอกจากการใช้สารฟอร์มาลีนแล้วนะฮะโรงงานแห่งนี้นะฮะยังใช้สีที่เป็นหมึกเครื่องพิมพ์หรือเครื่องพิมพ์นในการประกอบอาหารอีกด้วยนะฮะ เรียกได้ว่าใครกินเข้าไปเนี่ยเสี่ยงตายกับโรคมะเร็งเป็นอย่างมากเลยนะฮะอันดับที่สมนะฮะ เต้าหู้ปลอมแม้แต่เต้าหู้นะฮะก็เป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งที่ชาวจีนชื่นชอบในการรับประทานเป็นอย่างมากนะฮะแต่ก็คงหนีไม่พ้นการถูกก๊อบนะฮะโดยเต้าหู้จริงนั้นผลิตมาจากน้าเต้าหู้ที่เทใส่สารทําให้แข็งตัวนะฮะในขณะที่เต้าหู้ปลอมนะฮะได้มาจากการผสมโปรตีนถั่วเหลืองกับแป้งรวมทั้งผงชูรสนะฮะและการแต่งสีแต่งกลิ่นนะฮะและเคยมีโรงงานผลิตเต้าหู้ปลอมนะะอาศัยกรรมวิธีการปลอมเต้าหู้นะฮะจนเนียนมากและ ก็แพ็คออกวางขายตามปกตินะฮะโดยปลอมแปลงว่าเป็นเต้าหู้อี้อชื่อดังในประเทศจีดอีกด้วยนะฮะเรียกได้ว่าลงทุนน้อยแต่ความสามารถนั้นมหาศาลเลยนะฮะพอสามารถเรียกกําไรคืนมาได้แบบเป็นกรอบเป็นกำเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนในประเทศไทยนั้นนะฮะก็คงเคยพบข่ลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าไม่ได้เป็นเต้าหู้นะฮะแต่มันคือฟองเต้าหู้นะฮะซึ่งเหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นที่จังหวัดสุโขทัยนะฮะโดยมีชาวไทยเชื้อสายจีนนะฮะได้ทําการจัดวิธีไหว้เทศกาลศาสตร์จีนนะฮะแต่ต้องตกตะลึงนะฮะเนื่องจากได้ฟองเต้าหู้มาตั้งใจต้มกับน้ําแกงจืดนะฮะพอแช่ได้3ชั่วโมงนะฮะ ฟองเต้าหู้ดังกล่าวนะกับไม่นิ่มไม่อ่อนเลยและเมื่อนาไปต้มในน้ําเดือดๆนะฮะกับพบว่าได้กลิ่นยางพารานะฮะทั้งนี้นะฮะชาวบ้านเนี่ยก็ยังได้มีโอกาสลองชิมอีกด้วยนะเพื่อความแน่ใจปรากฏว่ารสชาติมันไม่ใช่เต้าหู้ครับมันจะคือกลิ่นยางวงชัดๆเลยเอาเป็นว่าบ้านเราก็มีนะจ๊ะของปลอมเนี่ยอันดับที่2นะฮะเนื้อแกะปลอม เมื่อมีข้าวปลอมแล้วก็ต้องมีกับข้าวปลอมกันบ้างนะฮะกับการปลอมแปลงวัตถุดิบประกอบอาหารนะฮะโดยเนื้อแกะปลอมที่ว่านี้นะฮะเป็นการนําเนื้อหมูเนื้อตัวมิงและเนื้อสุนัขนะฮะหรือว่าเนื้อหมานั่นแหละฮะเหตุผลก็เพราะเป็นเนื้อที่สามารถหาได้ง่ายและมีราคาถูกกว่าปกตินะฮะนอกจากนี้นะฮะยังใส่ส่วนผสมอย่างเช่นไนเตรตเจลาตินนะฮะและคาร์มินลงไปด้วยทําให้เกิดเนื้อแกะที่มันมีรสชาติอร่อยนะฮะและท่านผู้ชมก็แยกไม่ออกด้วยนะครับว่าอันไหนของแท้อันไหน นั่นเองนะฮะอันดับที่หนึ่งนะฮะข้าวปลอมอาหารหลักของชาวเอเชียนะฮะก็คงหนีไม่พ้นข้าวนะฮะ ซึ่งประเทศจีนก่อกรอบกันเนียนอีกแล้วนะฮะโดยข้าวปลอมนั้นนะฮะได้มาจากส่วนผสมระหว่างมันฝรั่งและมันเทศรวมไปถึงเรซินด้วยนะฮะจากนั้นนําไปหล่อในเครื่องพิมพ์นะฮะที่เป็นลักษณะเหมือนรูปเมล็ดข้าวนะฮะแล้วสักพักก็จะได้เป็นข้าวสารออกมานะฮะหน้าตาสวยมากนะฮะซึ่งมีลักษณะไม่ต่างจากของจริงเลยนะฮะข้าวก๊อปตัวนี้นะฮะเมื่อนําไปหุงสุกแล้วกลับพบว่ามันไม่สามารถทานได้นะฮะ เพราะมันลักษณะหน้าตาเหมือนข้าวที่ยังไม่สุกนะฮะหรือบางเจ้าก,ก็เป็นข้าวอนพลาสติกนะฮะส่งกลิ่นเหม็นรบกวนจมูกเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้นะฮะเอาเป็นว่าก่อนจะรับประทานอะไรก็แล้วแต่นะฮะรตรวตรวจเช็คของที่จะกินด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสารแปลกปลอมสอดแทรกอยู่ในอาหารของท่านหรือเปล่านะฮะจะได้ไม่ทานเข้าไปล้วเกิดปัญหาอาหารเป็นพิษนั่นเองนะฮะสุดท้ายนี้นะฮะต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุก .com ด้วยนะฮะ เป็นยังไรกันบ้างนะครับกับคลิปในว,วันนี้นะฮะถ้าคุณชอบคลิปนี้กปดกดไลค์หรือว่าชอบมากๆเนี่ยกด subscribe ด้วยนะฮะอ่ะอย่าลืมแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพี่เจมส์หมอชาแนลต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับบาย